จ๊ะเอ๋ วัวเด็กๆ เว้ย ดี๊ด๊าใหญ่เลยนะ สายป่าน สายป่านน่ะดีใจกว่าเพื่อนเลยแหละ <laughs> เขาได้ออกมานอกคอกนี่นะ เนาะ เขาได้ออกนอกคอกนะเนี่ย เขาจะทำนาแล้วเนาะ เขาจะทำนาแล้ว แต่ละคนเขาจะทำนาแล้ว จะได้ไม่มีที่ผูกแล้วเด้ จะได้อยู่ในคอกกันแล้วแต่ละตัว เออ ออกมาเล่นให้สะใจเลย เนาะ เนาะ ออกมาเล่นให้สะใจเลย ก่อนที่จะได้นอนคอกเนาะ เนาะ สายป่าน เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ดีใจ ดีใจ <laughs> ดีใจเนาะ ดีใจ เออ มา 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 เดินมา เออ โอ้ย โดนปล่อย ดีใจหลาย เนาะ ดีใจ ดีใจ <laughs> โดนปล่อย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ดู ออกมาเล่นกับเพื่อน เนาะ นู่นน่ะ แม่ก็อยู่นู่น หิวก็ไปกินนมเนาะ เขาเอาแม่ออกมาผูกด้วย หิวจะได้ไปกินนมเนาะ สายป่านเนาะ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวจะได้โดนขังกันยาวแล้วเนี่ย จะได้อยู่ในคอกกันยาวแล้วเนี่ย ถ้าเขาทำนาแล้วไม่มีที่ไปแล้ว เนาะ พอไม่มีที่ไปแล้วก็จะอยู่ในคอกใครคอกมันแหละ เนาะ เนาะ เนี่ย เดินเล่นซะ เออ อ้าว เดิน เดินเล่นให้สนุกเลย เนาะ ดูดิ ทุ่งนาอันแสนกว้าง ที่เดินเล่นของเขาละ แต่ละตัว เนาะ